หลายๆคนอาจจะดูซีรีส์ภาคแยกของจักรวาล The Walking Dead อย่าง World Beyond ซีซั่นที่หนึ่งไปแล้ว มันก็จะมีการพูดถึงกลุ่ม ซี อาร์ เอ็ม ที่เป็นกลุ่มของฝ่ายร้ายใช่ป่ะ ที่มีทรัพยากรครบเลย ซึ่งกลุ่มนี้มันได้พาตัวริกไปรักษา หากใครตามไม่ทัน ลองดูสรุปเนื้อเรื่องที่ผมทำเอาไว้ได้เลยนะครับ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า ก็เกือบจะสามเดือนแล้วนะครับ จากการที่ The Walking Dead World Beyond ซีซั่นที่หนึ่งได้จบลงไป ตอนนี้ทางทีมงานเขาก็ได้เริ่มถ่ายทำใน The Walking Dead World Beyond ซีซั่นที่สองไปแล้วนะครับ โดยมีการโพสต์ภาพใน Instagram เป็นภาพของรถพ่วงที่แปะชื่อ Hope Bennett ซึ่งเป็นตัวละครหลักในเรื่อง โดย The Walking Dead World Beyond เนี่ย เขาได้ตั้งใจจะทำเพียงแค่สองซีซั่นแค่นั้น แต่ละซีซั่นก็จะมีแค่สิบตอน ซึ่งอย่างที่บอกครับ ว่ามีการกล่าวถึงกลุ่ม ซี อาร์ เอ็ม ที่พาริกไป แล้วในเรื่องนี้เด็กๆก็ต้องออกไปตามหาพ่อที่ ซี อาร์ เอ็ม มันก็จะมีคนสงสัยใช่ป่ะว่าริกจะปรากฏตัวใน World Beyond ไหม ในเมื่อมันเดินทางไปในสถานที่เดียวกันแล้วอ่ะ ทางสกอตกิมเปิลผู้สร้างก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าไม่แน่นะ เขาอาจจะมาโผล่ใน World Beyond ก็ได้ เราอาจจะได้เห็นริก ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ แล้วคุณล่ะคิดว่าริกจะมาปรากฏตัวใน World Beyond หรือไม่ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตรงนี้ครับ และยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ